ยานทำเป็นแม่นะแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีใครรู้จักรูกเราได้เท่ากับเรามากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งนานาจะถามเขาทุกครั้งเพราะว่านะวันนี้เหมือนแบบเริ่มสองขวบกว่าแล้วก็เริ่มจะรู้ว่าอยากทำมันนี้ไม่อยากทำมันนี้อะไรเงี้ยเขาจะแบบตื่นมาก็จะถามว่าวันนี้อยากจะไปเรียนตอนไหนเพราะว่าเราก็จะมีให้เขาเรียนหลายๆอย่างใช่ไหมคะเป็นอะไรที่แบบเด็กๆไปเรียนจิมของเด็กบ้านอไงีก็ถามเขาก็จะบอกว่าเขาอยากอันนี้อยากเรียนอันนี้ไม่อยากเรียนอันนี้อะไรเงี้ยเราก็จะให้เขาไปทำนั้นนะคะ ืโดยมากก็จะค่อนข้างค่อนข้างแบบาตามใจตามความรู้สึกที่เขาชอบมากกว่าดูลูกเราเป็นหลัก่คแคือจริงๆแล้วถ้าถามจริงนนะก็เป็นแม่ที่ค่อนข้างกล้านะคะเพราะว่า คือบางชีเนี่ยไม่ได้ว่าเราไม่ไม,ไม่ตัวลูกเราจะไม่ปลอดภัยมากนักคือใน,นนเะชื่อว่าแม่ทุกคนมีความกลัวอยู่แล้วแล้วก็แม่ทุกคนก็ไม่อยากให้ลูกเจ็บแม่ทุกคนก็ไม่อยากให้ลูกเกิดอะไรที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าความกลัวมากจนเกินไปนะ จะพลาดโอกาสที่เขาอาจจะแบบได้เรียนรู้อะไรที่เขาสนุกเพิ่มมากขึ้นแล้วสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะไปกเกิดได้เขาเกิดมีความคิดที่มันน่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็กล้าทํากล้าคิดแล้วก็กล้าตัดสินใจบางทีไอคิวอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ไมไมมันไม่ได้แล้วนะวันนี้มันก็ต้องมีอีคิวแล้วก็ตัวเขาเองบางทีเราไม่สามารถจะเรียนรู้เขาไปจนเขาไปได้นานเนะต็มที่เราก็จะอยู่เขาในระยะเวลาหนึง่งเพราะฉะันนั้น,น,นก็อยากจะให้เขาอยู่ได้มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ เขาเรียนแบบไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรียนแบบนานมากค่ะเป็นแบบประมาณแบบเที get get so like ่ยงก็กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าให้เขาได้มีสังคมได้เขาได้รู้ว่าตื่นเช้ามาเขาต้องทานข้าวเวลานี้กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในนั้นว่าอยากจะให้เขาได้ไปไปไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอเพื่อนไปเจอคุณครูไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่นาดาบอกอะนาดากับเวจะไม่แบบว่าลูกทำาบบนี้นะลูกต้องมาอย่างนี้นะลูกอย่างนี้นะคือจะไม่ไม่ไม่พยายามทำแบบนั้นเลยเพราะว่าเขาจะไม่ทําด้วยแหละลูกนาดาแบบบังคับให้ทําไม่ได้เลยอย่างเช่นแบบเขาเห็นว่าคนมาถามว่าทำไมลูกชอบตัดผมเพราะเขา,เ,ขาเห็นพ่อตัดผมประจำเอ๊ะทำไมเขาชอบเต้นชอบร้องเขาพ่อฟังเพลงตลอดแล้วบางทีแบบว่าอะไรก็ตามทุกไป่เหมือนกับเขาเห็นเรา ส่วนเราถ่ายแบบเด็กเท่ค่ะถ้าเด็กเราไม่ได้อยากจะให้เขาถ่ายเลยเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเขาต้องทํางานเยอะเราก็เลยเอาเด็กคนหนึ่งที่เป็นโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายน้องๆที่แบบชอบในแบรนด์นี้เท่ประกอบเขาไปเห็นเพื่อนถ่ายเก็เขาขอถ่ายด้วยอันนี้คือเราก็คือปล่อยธรรมชาติอย่างเรื่องเต้นเรื่องอะไรเงี้ยแล้วนะก็ให้เขาดูพ่อดูพ่อเขาก็ต้องดูเอ็มวีดูมิวสิควิดีโออะไรเงี้ยแต่พ่อก็จะเลือกดูนะคะอะไรที่ลูกดูด้วยได้อะไรเงี้ยค่ะพอเขามาดูเขาอยากเต้นตามอะไรเงี้ยนั่นะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติแ,นนและนะ้วก็ไลฟ์ พ่อแม่เป็นยังไงลูกก็มันจะเป็นก็หนพาไปดูโรงเรียนที่เดียวกันน้องบดามาที่พอสอ๋อไม่ค่ะตอนนี้ก็คือร้านเด็กเทตั้งอยู่ที่ที่สอยรัเยนพอสีชายแต่ว่าคือพก็ไม่ไม่ได้ไปเรียนที่นั่นนะไม่รู้นะนี้มันเหืขายงเด็กเกินที่จบอกว่าอบข้าวงการไม่เขวงการเพราะว่าอย่างที่นนาบอกคือเต้นเพะเขาเห็นพ่อฟังเพลงเห็นในเพลงเต้นก็เต้น ก็นั่ยก็แสดงว่าอันนี้ยัง,งก้ามกลืนยังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรน้องพี่หน้าเขาเป็นเด็กมากพี่พี่จะแบบดันขึ้นไปไม่ได้รอเด็กๆอะไรเ้ยเลยนะคะก็ต้องรอดูต่อไปค่ะเพราะว่าอันนี้ยังเด็กมากจริงยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอเริ่มแบบสี่ห้าขวบมีความเป็นตัวเองมากขึ้นอาจจะไม่ชอบแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนก็ได้คือเราต้อง,ต,องต้องมีมเาเรียกกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนด้วยแล้วเราก็จะต้องดูว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราไหมแล้วเราก็ใกล้บ้านไหมสำคัญที่สุดคือใน,อน,นเรื่องเงินที่ใ,ใกล้บ้านสะดวก เขาอาจจะยังไม่ได้เหมือนที่พี่ๆตาเขาไม่ได้คล่องขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลูกแบบได้ภาษาอังกฤษจะได้สนุกพอด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นจริงๆแล้วเ,เราก็เน้นไปทั้งสองภาษาค่ะทั้งไทยทั้งอังกฤษน้องกถึใน่ทจะไปโรงเรียนแล้วก็พาเขาไปนะเขาก็เหมือนแบบดีใจจะไปโรงเรียนใหม่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาเรียนแบบเหมือนเป็นสถาบันที่อนเด็กๆเตรียมตัวอยู่แล <สา S 1> ้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปเหมือนไป เงินลราเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างขอวาม่วหลก็เห็นแม่แม่คนอื่นเจออยู่ก็แอบข้อมูลเหมือนกันแต่ก็หวังว่าเขาจะปรับตัวได้เร็วที่สุดเือนอย่างการดูแลช่วงนี้พี่นาแบบจะเน้นแบบคนเดียวเป็นหลักเลยพี่เียรจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูแลด้วยกันแหละค่ะแต่ว่าคือถ้าในถ้าในแง่ไปส่งลูกไปหยุดลูกทุกวันอนี่ยนาาจะอยู่เยอะสุดเพราะว่าคุ๋ยเนย แน่แล้วว่าถ้าพ่อแม่ทำง,งานเยอะลูกไม่มีเวลาเนี่ยมันก็ไม่แซ่กับลูกใช่ไหมคนะก็เลยโอเคนาะนาะนะก็ยอมที่จะอยู่กับลูกมากที่สุดเป็นการยอมที่เต็มใจมาก <c oughs> เดี๋ยวได้รู้แน่นอนอาจะอาิต้แตต่างกันต่างันางตต่างะว่าจะเป็นไงเดี๋ยวต้องต้องอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอี่างอาทิตย์หน้ามีแถลงข่าวนาคมีาตูเคยทหนังเรื่องเลือ่ม้ทเตรียมที่จะทาอยู่ค่ะสหรับเรื่องต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือนานาทำรายการทีวีทองติกให้แบรนด์ดูแลเนวเซคัพนะคะตอนนี้มี12สาขาแล้วก็ดูแลสำคัญมากคุณน้าดูแลลูกสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังแน่นมาก ขอให้ละการชีวิตลงตัวน,นิดเดียแล้วก็เรื่องหนาเนี่ยคือตัวเมย์จะจะดูเป็นหลักเพราะว่าจะดูเรื่องอกเรื่องไม่ดูไม่ดูแน่นจะเปในช่วงที่หนักกับท่าทางเอเชียจริงจริง,รงมันก็เป็นธุรกิจที่เราต้องมีความระมาัดระวังในหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าคือสิ่งอย่างที่เรากำลัาทำที่ทำอย่างนี่เพราะฉันน่าใจจะเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะจะรับความ คอนเซอร์หานักแสดงจนกนระทั่งกองฟิล์มไปส่งงงหนังเข้าไปนักแสดงบอกว่าตอนสองสามปีก่อนมีเป็นส่งฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้กเออมันมันมันเหมือน,ม,นมันเป็นก้าวแรกที่เราได้ขนาดนี้เราแฮปปี้แล้ว